โย่สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้อยู่กับผม BuzzBlyTv นะครับกับบ้านคนเถื่อนนะทุกคน โอเคเราก็มาต่อจาก part ที่แล้วนะครับอันนี้คือ บ้านเรายัง up อยู่ 5 ชั่วโมงนะครับยังไม่เสร็จแต่ส่วน King Queen เราว่างนะ แต่ว่าผมจะยังไม่ up นะครับวันนี้เราจะมาเก็บตังค์แล้วก็ไป up หลังจากบ้านเสร็จเลย เพราะว่าถ้าเกิดเรา up King Queen ไปเนี่ยเดี๋ยวตอนบ้านเสร็จอ่ะเราจะได้โบนัสฟรี4เท่าใช่ไหมครับเราจะไม่มีเอาไปตีนะ วันนี้เราต้องใช้แบบว่ายังหนักเลยทรัพยากร เราต้อง boost เลย สักหน่อยสักหน่อยโอ้โหอันนี้เหลือ3แล้วเฮ้ยอันนี้มีเยอะจังอะ แล้วก็ boost King Queen ไปด้วยนะครับเป็นเลเวลตันเลย ส่วนเลเวลทหารเราไม่ต้อง boost ครับ แค่นี้พอ2อย่าง โอเควันนี้เราจะไปบุกกันรัวๆนะครับเฮ้อลืม <laughs> เสียงเปลี่ยนเลยแล้วลืมผลิตทหารไว้อีกแล้วสำหรับบ้านคนเถื่อนของเรานะเป็นประจำเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับ โอเคส่วนโรงวิจัย ไม่อัพ ก็มี minion เราอัพ minion ไปได้นะเพราะว่าเรามีทหารอยู่ทั้งหมด2ตัวนะครับ แต่บ้านคนเถื่อนเนี่ยเราก็อัพแค่คนเถื่อนแล้วกัน โอเค วันนี้ผมจะไม่ขอทหารไปแล้ว เพราะว่าเหรียญปล้นสะดมเราเหลือน้อยมากนะครับผมลืมปล้นนะ เดี๋ยวเราไปหาปล้นกันเลยดีกว่านี่ถ้าเกิดเราเจอบ้านอย่างนี้เราก็ใช้ได้ สามารถปล้นได้ครับไม่มีปัญหาอะไร ส่วนทางนี้เป็นแบบว่าคลังแห้งนะครับ เราแต่บ้านไปก็ได้ครับ น่าจะอยู่กับที่ผลิตหมดนะครับ โอเค เราได้ถ้วยมาด้วยนะครับ วันนี้ผมอาจจะปล้นแบบว่าลดถ้วยไปด้วยนะแต่ถ้วยเราอยู่น้อยอยู่แล้วไงเราเลย ไม่ต้องลดดีกว่า สามารถขึ้นบ้านก็ได้เอ้ย เร่งเอาถ้วยขึ้นมาก็ได้นะครับ ยิงบ้านเนี่ยมันก็ได้น้ำดำได้พวกอะไรด้วยครับ อย่างเช่นบ้านนี้นะครับยาใส่ฟ้าผมจะไม่ลงหมดนะ ลงแค่เท่าที่จำเป็นนะครับเพราะว่าผมลืมผลิตไง โอเคเท่านี้ก็น่าจะได้แล้วปล่อยคิงควีนปู่ไปเลยครับ ส่วนคนเถื่อนเดี๋ยวล้อป้อมด้านนอกพวกนี้ก่อน โอเคน่าจะพอจัดการได้อยู่ แน่มีหมก แต่เราไหวนะครับ โอเคหลังจากนั้นให้เรา ลงคนเถื่อนตาม คิงควีนเราไปเลยโหมีระเบิดอยู่ข้างนอกนะแอบซ่อนนะ โอเคคนเถื่อนเราจะปล่อยไปหมดนะผมลืมนะโอ้โหแล้วตรงนี้อมตะไปก่อนนะครับ คุยแล้วเกือบตายอะทุกคน ดันในนี่ดิ แต่ยังมี skill หายตัวอยู่นะครับ พอดีว่าดัน ไปก่อนหน้าเขานะ แล้วมี queen ที่ยิงข้ามกำแพงได้กับปู่ของเรานะครับ และตรงนี้อย่าให้ queen โดนยิงเด็ดขาดนะรอตามหลังไว้ก่อน โหแล้วคนเถื่อนกระจุกแบบนี้ไม่ดีเลยนะทุกคน แล้วตรงนี้มีป้อมอยู่ครับลงได้ไหม ผมเอาพังเลย โห queen เอาแล้วมีป้อมเทสลาอย่างนี้ queen ไปยิงหน่อยได้ไหม ปู่เราจะไม่ค่อยตีนะครับปู่จะตีตามที่ทหารเราไปโจมตีนะครับ โอเคดีนะมี queen เก็บ skill ไว้ก่อนอะ skill ไว้ใช้ช่วงสุดท้ายเลย โอ้โหแล้วป้อมปืนโคเขายิงมาด้านนี้หวาดเสียวนะครับโดน queen ป่ะโอ้โหจนต้องใช้ skill หายตัวจนได้ โหอะไรตรงนี้เลยทำไงขอเจาะนะครับ เจาะตรงกลางก็ดีแล้วอ๋อตรงนั้นมันคนน้อยกว่าเหรอ โอเคนะครับยังมีคิงนำนะครับ ส่วนตรงนี้น่าจะเหลือน้อยแล้วเราช่วยตีได้อยู่ โอ้โหถือว่าใช้ทหารเยอะมากเลยนะ ถ้าเราไม่มีทหารแคนไปด้วย ลำบากอยู่ลำบากอยู่ เอาเรื่องอะดุจัดเลยอะ แต่ทหารก็พอที่จะฝึกทันอยู่ครับส่วนน้ำยานี่ แย่อยู่ โอเคไปลุยกันต่อดีกว่า โอเคถ้าเกิดเจอบ้านอย่างนี้เอาเรื่องอยู่เอาเรื่องอยู่ เดี๋ยวขอ น่าจะเป็นควีนนะ เพราะควีนน่าจะยิงเร็วสุดดีสุด ส่วนตรงนี้เราปล่อยคิงควีนได้เอ้ยคิงกับปู่ได้อยู่แล้วก็อมตะไปครับ โอ้โห ยิงจรวดไปยันนู่นน่ะทุกคนแล้วไม่ตีควีนล่ะเขาตีเราอยู่เนี่ย คือยังไง โอเคได้ถ้วยฟรีอย่างนี้เราชอบเลย กับทรัพยากรด้วยนะ บูทไปเลยดีกว่า น่าจะได้ประมาณจุกๆอ่ะครบอ่ะ อันนี้เขาเหมือนจะไม่ใช่บ้านสาย ข้ามอย่างเดียวครับเหมือนของเรานะเขาก็ยังอัพป้อมอัพอะไรด้วยนะครับแต่ว่าอัพช้าน่าจะเน้นขึ้นบ้านมาก่อน ส่วนของเรา ขึ้นบ้านไปจนตันก่อนนะครับจนว่า จะถึงบ้าน16แล้วเราค่อยย้อนกลับมาอัพพวกป้อมพวกอะไรอย่างเงี้ย โอเค พอได้ป้อมแล้วเราก็ออกเลยครับ เอ้ยไม่ได้ป้อมเลยพอได้ทุกอย่างมาแล้วก็ออก โอเค เราไม่ได้ใช้อะไรใช่ไหม เดี๋ยวเราไปตีไม้ต่อไปเลยครับ โอเคบ้านนี้ก็น่าสนใจอยู่นะ แต่เอาแต่บ้านแล้วกันครับ ขังแคนด้วย ต่อน้ำม่วงหน่อยก็ดี นิดๆหน่อยๆ ก็ป้อมเขาไม่ได้ตีเรานะครับก็เลยตีไปเลยเดี๋ยว โอเคเริ่มออก แล้วก็ไปลุยต่อ หาต่อ บ้านนี้ได้อยู่ ได้หรือเปล่า ก็ตีไปเลยก็ได้นะทุกคน โหแต่มันเป็นหลายสายเสตรงเนี้ยต้องเอาควีนคิงควีนปู่เลยนะ เพื่อกำจัดโดยไวนะครับแล้วก็คนเถื่อนช่วยเจาะเลยครับ เขาไม่มีอ้าวมีให้ลงด้านในด้วย <laughs> กำลังจะบอกอยู่ว่า มันไม่ขึ้นเนาะขึ้นละ หาช่องด้านในไม่เจอแล้วเมื่อกี้ อันนี้ก็ลงไปนัวเลย โอเคทหารแล้วเหลือไว้สัก150แล้วกัน ขอใช้ skill ปูหน่อยตรงนี้สวย เฮ้ยคิงเราโดนว่ะต้องบูทแล้วมั้งเนี่ยนั้นตายนะเนี่ย เอาแล้วไม่มีตีป้อมเทสลาเลยเอ้ยป้อมเพลิงนะ เราคิดถูกเนี่ยเราไม่ใช้น้ำยา ขอลงน้ำยาตรงนี้หน่อยแล้วกันนะครับ2 ขวดน่าจะพัง เดี๋ยวเรายังเหลือ skill ของควีนอยู่นะครับน่าจะเอาไปใช้ตีได้ ผมว่าเรารอดไปเนี่ยรอดไปเนี่ย ก็น่าจะรอดอยู่นะครับ ดุดัน ไม่เกรงใจใคร ไม่เป็นไรแล้วเหลือ skill อยู่ยังหายตัวได้ครับ แต่ด้านบนถือว่าแย่นะ โอ้โหแล้วโดน รีบมายิงป้อมพอหมดให้หน่อย โอเคสวย ทหารเราเกือบหมด จังหวะนี้เราต้องบูทแล้วล่ะ ป้อมสุดท้ายตึม เรียบร้อย สวยอยู่ แต่เหมือน ตังเราไม่ขึ้นเลย ตีแต่บ้านน้อยๆไปเนี่ย โอเคเหมือนทหารเราจะทันแล้วนะครับ ส่วนน้ำยาเหมือนเดิม เราจะตีแบบว่าลดถ้วยไปขึ้นถ้วยไปเรื่อยๆนะครับผมจะไม่ตีหมดนะ เพราะว่าเดี๋ยวเราถ้วยเราขึ้นสูงแล้วเราหาบ้านตียากนะทุกคน เอาแล้วกดมาอย่างนี้ก็จัดดิครับ อันตรายสุดคือป้อมไอเทสลาเขาเนี่ยเราไม่ได้เอา ยังไงดีผมขอลงตรงนี้ก่อน2 ขวด เอาที่คุ้มๆก่อนที่เป็นป้อมโจมตีหมู่ติดกันนะครับ ส่วนป้อมเทสลานี่ผมไม่แน่ใจว่ะ ลงน้ำยาให้หมดเลยก็ได้ตรงนี้ กี่เสาพังเนี่ย ผมจะทำลายแค่เสาหนึ่งแล้วกันนะครับ เสาไหนดีอะ อยากให้ควีนแบบเดินเข้ามาด้วยนะ โอเคผมเข้าทางด้านนี้แล้วกัน เลยต้องทำลายเสาข้างบนนะ ผมจะเข้าทางควีนนั่นแหละ เดี๋ยวเราเจาะเลาะ ไอ้ตรงไหนที่ไม่ให้ควีนเรา โดนโจมตีนะครับ ทางนี้ไปก่อน โอ้โหลืมไปนะเอาควีนมาตอดป้อมก่อนก็ได้นะ โอเคจังหวะนี้เราเข้ามาแล้ว เดี๋ยวผม เอายาสายฟ้าลงตรงนั้นไปสักหน่อย แล้วควีนเราไม่เข้ามาด้านในนะครับโอ้โหไปเลาะอย่างนั้นแล้วก็เราก็โดนฟรีดิ เสียแผนหมดนะ คนอื่นเข้ามาหมดแล้วมีควีนเรา โอเคแต่ได้อยู่ เดี๋ยวผมต้องลงเจาะตรงนี้ละไปตีป้อมอินซี่ก่อน ยังไม่ให้มันทำงานนะ แล้วเป็นไงคราวนี้ฟรียาวๆเลย โอเคหายตัวไป แล้วไม่เหลือตัวชนแล้วไงคราวเนี้ย ถือว่ายากอยู่นะแบบเนี้ย โอเคเราพยายามที่จะกระจายทหารไปให้ทั่วดีกว่า เอาไปชนแทนควีนหน่อยครับ โหนี่น่าจะหมดเหมือนกันนะโดนโจมตีหมู่อย่างนี้ แต่ขอทำลายป้อมพอมดไปก่อนเร็วๆ โอ้โหแล้วเหลือไว้ทำไมตึ่มหนึ่ง <laughs> จบกันเลยจบกันเลยแบบนี้ โอเค อ้าวมีตรงนี้เหรอลงได้เหรอข้างในโถไม่บอกกัน โอ้โห เหลือคิงเหลือคิงนะคุยเรา คิงคุยเรา ไปทั้งคู่เลยนะ จังหวะนี้คนเถื่อนต้องสู้ตายแล้วกับเวลาอีก30วิทันอยู่ทันอยู่แหละ ไม่ทันก็บ้าแล้ว เอาเรื่อง รอหมดเลยนะ ไปไม่รอครับ น้ำยาเราไม่ครบแล้วนะ เฮ้ยอย่างนี้ได้ เอ้า แล้วควีน มีมาแค่ควีนกับปู่นะ ต้องระเบิดตรงนี้ไปก่อนแล้ว โอ้โหแย่จัดเลยบอกเลยบอกตรง เดี๋ยวเรามี skill อยู่นะครับ น่าจะพอต่อในช่วงพวกนี้ได้นะครับ ดวลหน่อยดิ คิงควีนเขาหน้าเข้าไปหน่อย โอ้โหเลาะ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 มาโดนป้อมธนูยิงวะเนี่ย เราจะให้ไปทางคลังนะครับดันเลาะมาข้างล่างดูแลโดนยิงแน่ โอ้โหปู่เราแล้วเนี่ยเลาะมาข้างล่างจริงๆ สุดยอดเลยไม่ไปทางคลัง ไม่เป็นไรได้อยู่ ถือว่า พอได้นะแต่เกือบนอนนะโอ้โหแล้วคิงเรายาวๆเลย เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนว่าเราพอที่จะอัพอะไรได้บ้าง รับรางวัลมาเลยให้เต็มๆ ดูเหมือนเราจะ ผู้คุมนี่กี่ชั่วโมงถ้าเกิดเราอัพอะ8 ชั่วโมงได้อยู่นะเพราะว่าเราน่าจะเล่นพรุ่งนี้อะ แต่คิงควีนมันนานเกินไปอะ เราไม่เล่นไม่อัพนะครับ ก็มีแค่ปู่นะที่อัพได้นะเดี๋ยวเราไปอัพท้ายคลิปนะครับ ไม่รู้ว่าจะลืมหรือเปล่า โอเคเดี๋ยวเราไปปล้นกันต่อ ไล่ลูกกลมๆเนี่ยขึ้นดีจัดเลยนะดันมาขึ้นริมดิผมเลยตัดไม่ได้นะเก็บไว้ก่อนดูดิ แต่ก็มาพอที่จะตัดบางส่วนอ่ะมันได้เพชรนะครับรู้สึกว่าจะได้9 เม็ดนะ โอ้โหรอนานจัดเยียวยาเลยครับ โอเคเราไปลุย ไอเราก็บูทไว้ต้องเยอะนะแต่เวลาช้าจัด โอเคเดี๋ยวผมหาบ้านแล้วค่อยว่ากัน โอเคเราก็มาเจอบ้านนี้นะทุกคน ดูเหมือนว่าเราจะหาบ้านยากขึ้นแล้วนะทุกคน ไอตรงนี้ผมใช้เลยครับคุ้มๆแล้วก็ตรงนี้อีกอันหนึ่งป่ะ หรือตรงนี้ที หรือจะพอแค่นี้ พอแค่นี้ก็ได้นะครับผมว่าไหวแล้วเรา คนเชื่อนไป ส่วนด้านในโอ้โหควีนเขาบูทอยู่ด้วยนะ เดี๋ยวเราหาตัวล่อเป้านะครับแล้วเราเข้าไปเลย ตรงนี้ครับ รู้อยู่แล้วนะ ไปเลย skill boost ไปเลยดีกว่าไม่รอแล้ว โอ้โหกับดักเยอะจัดแต่ไม่เป็นไรครับดีนะเราใช้คนเถื่อนล่อ แล้วเราก็ลุยไปเลยด้านใน โอเคเหลือไว้160ไหวอยู่ สภาพบ้านแบบนี้นะครับโหแต่ ควีนเขาเดือดจัดอะ แต่ก็ไม่เดือดเท่าคนเถื่อนของเราหรอกครับ โอ้โหแต่ป้อมพอหมดนี่ดูดันนะดูนะ เอาแล้ว เข้าไปจัดการควีนเขาหน่อย เป็นไงสับไปดี สับไปดีหายไป <laughs> โอเคผมก็ไม่อยากให้เปลืองน้ำยามากนะก็เลยลงประมาณนี้ ความจริงเราลงน้ำยาทำลายป้อมไปอีกก็ได้นะเราจะได้ตีง่ายๆ แต่ผมว่าเท่านี้ก็พอ โอ้โหแล้วถ้วยขึ้นมาถึง 1,000 อีกแล้วทุกคน เราก็ไปบูกันต่อคิงควีนพร้อมไป เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวผมขอติดทหารแคนไปด้วยผมรู้สึกว่าเรา เริ่มยากขึ้นเริ่มยากขึ้น โอเคอย่างบ้านนี้เราน่าสนใจนะครับ เราจะใช้ทหารแคนดีปะ เราใช้แค่น้ำยาก็พอเนาะ ตรงนี้ เอาให้พังไปเลยนะ ตรงนี้ โอเคผมน่าจะลุยหมดแล้วนะผมว่าจะตีสัก2ไม้ รวมไม้นี้ด้วย โอเคเท่านี้น่าจะเพียงพอ ส่วนทหารแคนไว้ลงตาหน้าแล้วกันนะครับ ตานี้ขอกลักไว้ก่อน โอ้โหเยอะเหมือนกันนะข้างใน บูทไปเลย แล้วป้อมธนูนี่คือยังไงครับ คุณจะไม่มีใครเข้ามาเลยเหรอ เดี๋ยวเราเข้าไปเองก็ได้ถ้างั้นนะ โอเคเดี๋ยวผมตัดขอบจากด้านบนก่อนเดี๋ยว ใช้เวลานานนะ ใส่หมดไม่สนลูกใครดีกว่า ถ้าไม่มีใครตีไอ้ ไม่เป็นไรที่หลังก็ได้ โอเคทหารเราน่าจะเหลือ เท่านี้ก่อนก็ได้ครับ หารอไว้ก่อนหารอไว้ก่อนเดี๋ยวขึ้นบ้านไม่มีอัพนะ รู้สึกบ้าน12มีอะไรให้ลงมั้ง เสาลาวาเพิ่มอีกอันหนึ่งปะหรือว่าเรามีกี่อันในตอนเนี้ย จำไม่ได้นะ เสาลาวาเรามี2เราน่าจะมีเพิ่มมาอีกอันหนึ่ง ตอนอัพเราก็ไม่ได้ดูนะ โอเคเดี๋ยวเราไปจัดหนักจัดเต็มนะครับขาดน้ำยาใช่ไหม ก็รอน้ำยาก่อนก็ได้นะครับ อีก3ขวด เดี๋ยวเรามาดูบ้านนี้รอดีกว่า รู้สึกว่าทองจะตันอัพอะไรที่แพงที่สุด ครัชเชอร์นะ ก็เอาครัชเชอร์อัปเกรดไปก่อนก็ได้ ส่วนวิจัย ยังไม่ได้เลยต้องไปปล้นสักรอบหนึ่ง ตรงนี้น่าจะไหวอยู่เปลี่ยนเป็นคนเถื่อนให้หมด ก็จะมีป้อมนี้ แล้วก็ด้านบน ด้านนี้โหโดนระเบิดดีนะเอาออกคุ้มจัดเลยเราไม่ได้ใส่พืชไปนะ ถ้าพืชไปได้หมดกันเลยนะครับ โหแล้วตรงนี้ไม่คุ้มเลยโดน3ตัว แต่คัตเชอร์เขาจะพังกันนะ ถ้าทำดีๆเราได้3ดาวนะครับแต่มันลงมันกลัวจะเข้าไปพร้อมกันเนี่ย โหแต่มีป้อมปืนคู่อยู่ไม่น่าจะรอด หรือจะรอด โหยากนะมาตัวเดียวอย่างงี้ โอเค จังหวะนี้เข้าไปทีละตัวหรือเปล่าน่าจะตายหมดพร้อมกัน บึบหายไหม โหเหลือรอดตัวนึงอะ แจ่มแมว <laughs> สุดจริงสุดจริงอะเราอะ เอาเรื่องตลอด โอ้ แต่300,000กว่าเราไม่พอเดโอเค เดี๋ยวกี่ขวดอีกขวดหนึ่งพอดีไปต่อนะครับ โอเคเดี๋ยวหาจัดเต็มเต็มคาราเบลหน่อย น้ำม่วงนี่น่าจะเอาไว้อัพ พวกคลังต่อนะ4ครั้งก็พอดี ไว้อัพหลังขึ้นบ้านนะครับ ตอนนี้ปล่อยเซอร์ไปก่อนโอเคครับถ้าหาเราครบแล้วไปเราไปตีกันตาสุดท้ายกันทุกคน เดี๋ยวตัดไปที่บ้านดีๆเลยครับ โอเคเราลองมาตีบ้านใหญ่ๆกันบ้างดีกว่าบ้าน11เหมือนกันนะ โอ้แต่เสาลาวาหลายสายนี่ผมไม่ชอบมากเลย แต่เราจะระเบิดป้อมพวกนี้ก่อนนะครับ อันนี้คือคุ้ม2ขวดเอาอยู่ โหตรงนี้เดี๋ยวมันห่างกันไปหน่อยนะ แต่ตรงนี้ดีกว่าเหมือนจะได้ โหป้อมเพลิงถึงปะเนี่ย เราลงเฉียงไปหน่อยนะ เอาออกสักป้อมได้ไหม เปลืองจัดอะ ส่วนตรงนี้นี่เราไถออกนะครับ เอาตรงนี้ออกดีกว่า ตรงนี้ออกดีไหม เอาออกไปเลยก็ได้นะ อันนี้ดีกว่า เพราะว่ามันระเบิดได้ด้วยไง โอเคเดี๋ยวเราลุยทางด้านล่างเข้าไปนะครับ หลังจากนั้นให้เราใช้รถไถครับให้โดน ลาวาหลายสายนะครับ โอเค แล้วก็มาลงตรงนี้ เอาป้อมอินทรีออกก่อน จะออกทันไหมเนี่ยเราจะลงทหารไปเลยไม่ต้องสนใจไหมลงไปเลยน่าจะพอได้อยู่ เดี๋ยวพยายามเข้าไปกับรถหน่อยครับ โอเคน่าจะโอเค แล้วก็ลอยทหารไปเรื่อยๆครับตอนนี้ คิงเราดวลกับคิงเขาปะ โอเคเราใช้ skill ได้เลยนะเดี๋ยวรอลงทหารครบก่อน เราจะปล่อย skill แล้วทหารก็ยังลงไม่เสร็จสักที โอเคไปไป นี่ทำลายแค่ป้อมเดียวพอแล้ว <laughs> ก็ได้อยู่นะครับ3ดาวทุกคนเดี๋ยวซูมเข้าไปใกล้ๆหน่อย โอ้โหไวจัด โอเคครับก็มีประมาณนี้เลยครับสำหรับบ้านคนเถื่อนนะครับใครชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์นะครับกดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้ผมนะครับโอเคแล้วก็จะไม่ลืมที่จะอัพ ปูเราไว้นะครับ โอเคน่าจะเป็นอย่างเดียวหรือเปล่าก็อย่างเดียวนะครับโอเคครับก็ดูแลสุขภาพด้วยกันนะครับวันนี้ขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อน บ๊ายบาย